Can we cuddle closer now? Like cats do meow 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 meow. Wear your heart out on my sleeve, 'cause to you is where I'll be. Live the dream of fantasy, to be loving you, baby. You say you love me, I say meow meow meow. Yeah.
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ยายไม้พามากินข้าวปุ้นเด้อค่ะ ข้าวปุ้นแซ่บๆค่ะใส่พริกเข้าไปหน่อยค่ะ ให้มันสีสันชูดชาดหน่อยจ้ะ มื้อนี้ข้าวปุ้นค่ะ เจ้าหน้าที่น้องๆอยู่หม้องเฮ็ดงานยายไม้เฮ็ดมาค่ะ มีตีนนะตีนเยอะๆยายไม้ตักตีนมาเยอะแยะเลยค่ะยายไม้จะมาแคะ มื้อนี้ผักหลายหลายค่ะพี่น้อง อันนี้ผักเขาเอิ้นผักหยังคือยายไม้บ่รู้แต่ว่า อ่า น้องๆอยู่หม้องเฮ็ดงานเพิ่นเพิ่นปลูกบ้านเพิ่นปลูกอะค่ะ ก็มีสะระแหน่ผักชีลาว กะหล่ำ โอ๊ยเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ มาเลยค่ะมาลงมือแซ่บๆนำกัน แซ่บๆนำกันจ้า
อ่าสวัสดีครับบริการครับ เอออันนี้คือหลังจากที่ร้านเปลี่ยนให้เบอร์โทรไปใหม่แล้วบ่หรือว่า
อืม
หรือว่าต้องให้ร้านเคลียร์ก่อน
อืม
ก่อนก่อน
แซ่บน่ะ
อ๋อหมายความว่าผมสามารถให้ร้านเปลี่ยนไปคือเพิ่นหาเบอร์โทรใหม่
แซ่บมาก คือมันต้องกินมือนะมันถึงจะอร่อย กินมือถึงจะอร่อยค่ะมาเลย ลืมมีบักถั่วนำยายแม่นั่งกินอยู่ข้างนอก แดดนิดหน่อยแดดนิดหน่อย เห็นหน้ายายไหมบ่ หน้ายายไม่ดำบ่ หันไปทางนี้มันไม่ค่อยเห็น โอ้ยผักเยอะแยะตรงนี้ต้องม้วนค่ะม้วนค่ะ โอ้ยผักซี่ก็งามเลยแต่ออมใส่เนื้อเลย มาจ้า ใส่ปลาร้าหน่อยหนึ่ง
โอ้เพลงได้สิกินเหลือ
ไม่เหลือค่ะ ทำไงจะกินเหลือสิ ไม่มีเหลือค่ะ อร่อยมาก มีลูกชิ้นไม่ตีน กินข้าวปุ้นนี่ยายไม่มักที่สุดคือสะระแหน่ค่ะ มื้อนี้อิ่มจังตั้งอยู่ครบค่ะ ตีนไก่ยังเต็มหม้ออยู่เพิ่นพากันกินแต่น้ำแหมเพิ่นบ่แค่ตีนไก่ ผู้จัดการมันแซว เมื่อกี้ ได้ยินเหลือว่าจะไม่กินถาดไง มองไม่เหลือเขาจะติดตืม นี่แต่จะเอาตืม อย่ามาเด้อเครื่องบิน เมื่อกี้ผ่านไปแล้ว นี่ไม่ใช่เสียงใด ผักอันนี้อ่อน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 แซ่บ น้องมันปลูกเงี้ยอยู่บ้านเพิ่น ยายไม่นั่งทางนี้มันก็สิ มืดนิดหน่อยเด้อจ้ะ หอนไปทางเพิ่นบ่ได้แดดมันสะท้อน เมื่อแต่ว่าเมื่อแต่กินเรื่องมันตัด คลิปมันตัด เพิ่นแจ้ว่า ป้าจังได๋สิหมดติ มันยายไม่สิได้ไปตื่มมันบัดนี้ แซ่บไหม ยายไม่มักรสชาติแบบนี้แหละ นึกว่ารถน้ำมาส่ง ว่าสิสั่งน้ำ ผักชีงามมาก <coughs> เริ่มกระดาษมาก คือน้ำแดง ไม่ยายไม่สิหาหม้องใดอัดคลิปที่ว่ามันแจ้งๆ เพิ่นบอกให้ยายไม่หาหม้องอัดเพิ่นว่าข้างในมันมีกล่อง ยายไม่ละเกรงใจเพิ่นครั้งแรก <laughs> เพิ่นบ่ว่า เพิ่นให้อัดอยู่ ยายไม่บ่เคยกินข้าวปุ้นหลายปานนี้นะแซ่บน้ำยาเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บ อื้อหือ แช่อีกก่อน นี่บักหลายยายไม่จะใส่ตู้ไว้อยู่ เพิ่นบ่เพิ่นพากันแคะเพิ่นพากันกินแต่น้ำ โอ้ตีนเปื่อยดีมากมื้อนั้นยายไม่ต้มตีนตำมันบ่ค่อยเปื่อย กินแล้วไห้น้ำซึ้ง เดี๋ยวคลิปนี้ยายไมก็สิพอแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ แต่ว่าอย่าคิดว่ายายไมสิอิ่มเด้อยายไมเพิ่นอิ่มเด้อยายไมสิกินต่ออยู่ <laughs> แต่ว่าคลิปมันสิยาวไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย